เมื่อความรักถูกแผ่ออกมา จากศูนย์กลางแห่งหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณแล้ว จะทำให้เกิดกระแสการหลั่งไหลของความเชื่อมั่นในตัวเอง และการยอมรับนับถือตัวเองขึ้นอย่างต่อเนื่อง บุคคลใดที่วางใจจดจ่ออยู่ในหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองอยู่เสมอ จะเป็นคนที่ฝักใฝ่แต่ความร่วมมือร่วมใจกันอยู่เสมอ และจะแผ่ความรู้สึกปีติแห่งความสมานฉันท์และความปลองดองกันออกมามากขึ้น ซึ่งความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกที่ล้ำค่ามาก และจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อแท้ที่อยู่ภายในของพวกคุณเองได้ เมื่อพวกคุณสามารถเข้าถึงสายธารแห่งชีวิต สายธารแห่งความรัก สายธารแห่งแสงสว่างได้มากพอสมควรแล้ว เมื่อนั้นพวกคุณก็จะมีกระแสธารแห่งแสงสว่างของพระผู้สร้าง หลั่งไหลอยู่ภายใน และหลั่งไหลอยู่ในหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย แต่ก่อนที่พวกคุณจะสามารถสร้างสัมพันธภาพแห่งความรัก และความน่าพึงพอใจกับคนอื่นได้นั้น พวกคุณจะต้องกลับไปเรียนรู้เสียใหม่ก่อนว่า จะสามารถรักและเคารพตัวเองได้อย่างไร พวกคุณจะต้องเริ่มต้นจดจ่อหรือใส่ใจกับสิ่งที่ใช่และถูกต้องของตัวเองก่อน ก่อนที่จะไปจดจ่อและใส่ใจแต่กับสิ่งที่ไม่ใช่ไม่ถูกต้องของตัวเอง พวกคุณจะต้องเริ่มต้นที่จะยอมรับฟังเสียงกระซิบจากจิตวิญญาณของตัวเอง หรือญาณหยั่งรู้ของตัวเองเสียก่อน ซึ่งมันจะค่อยๆดังขึ้นหรือชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อพวกคุณให้การยอมรับในภูมิปัญญาของมัน เพราะว่ามันจะไปช่วยกระตุ้น ช่วยทำให้เกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ และช่วยทำให้พวกคุณมีความตระหนักรู้ถึงศักยภาพอันมากมายก่ายกองของตัวพวกคุณเองได้ พวกเราไม่ได้พูดถึงความรักแบบยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนอยู่นะ แต่พวกเรากำลังพูดถึงความรู้สึกมั่นคงอยู่ลึกๆข้างใน ว่าเห็นคุณค่าในตัวเอง และมีความมั่นใจในตัวเองต่างหาก ซึ่งมันจะเกิดขึ้นในขณะที่พวกคุณเริ่มต้นกระบวนการกลับไปเชื่อมต่อกับเหลี่ยมมุมอื่นๆ ของตัวตนที่สูงส่งกว่า ผู้รอบรู้ และเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักของพวกคุณเองใหม่อีกครั้งหนึ่ง ความรักอันศักดิ์สิทธิ์ คือตัวตนแก่นแท้ของพระเจ้า ผู้เป็นทั้งบิดาและมารดาของพวกเรา ซึ่งมันจะหลั่งไหลออกมาในรูปแบบของกระแสพลังงานอันยิ่งใหญ่ของเปลวไฟแห่งแสงสว่างสีขาว และมันก็เต็มไปด้วยศักยภาพแห่งความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัด ในอันที่จะทำให้สามารถสนองความปรารถนาที่จะมีประสบการณ์กับตัวมันเองมากขึ้น และมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด และอนุภาคอดามันทีน แห่งแสงสว่างของพระผู้สร้าง ก็จะหลั่งรินออกมาจากศูนย์กลางหัวใจของพระผู้สร้างสูงสุดมาสู่พวกเราได้ โดยผ่านทางพระเจ้าของจักรวาลนี้นั่นเอง วงเล็บนะคะ แต่ละจักรวาลมีพระเจ้าเป็นของตัวเอง ของใครของมัน เพราะว่าพระเจ้าทั้งหลายได้รับมอบหมายจากพระผู้สร้าง ให้เป็นผู้สร้างจักรวาลแต่ละจักรวาล จากผู้แปลค่ะ พลังงานความรักอันศักดิ์สิทธิ์นี้ มันคือของขวัญอันประเสริฐสำหรับพวกเราทุกๆตัวตน และทุกๆระดับชั้น ทั่วทั้งอาณาจักรแห่งการสร้างสรรค์นี้ ตั้งแต่ระดับสูงที่สุด และมีพลังอำนาจมากที่สุด ไปจนกว่าระดับต่ำที่สุด และกระจ้อยร่อยมากที่สุดด้วย ดังนั้นพวกคุณจึงมีสิทธิโดยชอบธรรม ตั้งแต่ถือกำเนิด ที่จะแสดงตัวตนอันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนี้ ของตัวเองออกมาได้ โดยการทำหน้าที่เป็นผู้ร่วมสร้างกับพระเจ้า พระผู้สร้าง ด้วยพลังแห่งความรัก และความสอดคล้องกลมกลืนกับพิมพ์เขียวอันศักดิ์สิทธิ์ ที่มีความสอดคล้องกับโครงสร้างรวมของพระผู้สร้าง อย่างสมบูรณ์แบบอยู่เสมอด้วย เพื่อนผู้กล้าทั้งหลาย พวกคุณมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเองมากแค่ไหน สิ่งต่างๆที่พวกคุณสร้างสรรค์ขึ้นมา เป็นไปด้วยความรักมากน้อยแค่ไหน วิหารที่พวกคุณสร้างขึ้นมาสำหรับจิตวิญญาณของพวกคุณเอง เป็นวิหารแบบไหนกัน วงเล็บนะคะ คำว่าวิหารในที่นี้น่าจะหมายถึงร่างกายเนื้อของพวกเราเอง จากผู้แปลค่ะ ระดับจิตของพวกคุณจะขยับมาใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นอีกนิด ถ้าพวกคุณสามารถสะสางความบิดเบือนหลักๆทั้งหลายในโลกของพวกคุณออกไปได้มากพอแล้ว เพราะว่าตอนนี้พวกคุณกำลังเรียนรู้อยู่ว่า ความเชื่อมต่อระหว่างพวกคุณกับพระเจ้า ผู้เป็นทั้งบิดาและมารดาของพวกเรา ก็คือความสัมพันธ์แบบส่วนตัวมากๆอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกัน จริงๆแล้วพวกคุณกำลังจะค้นพบว่า พวกคุณมีเหลี่ยมมุมของแก่นแท้แห่งพระเจ้า อยู่ภายในศูนย์กลางหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณเอง วงเล็บปลอนะคะ รูปธรรมชีวิตต่างมิติทั้งหลาย มักจะใช้คำว่าเหลี่ยมมุม หรือคุณลักษณะ หรือด้าน ในความหมายแบบนี้บ่อยๆ เพื่อต้องการสื่อว่าแก่นแท้ของจิตวิญญาณของมนุษย์เอง ก็คือส่วนหนึ่งของพระเจ้าอะไรแบบนั้น แต่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งในแบบที่ถูกตัดแบ่งออกมาอย่างที่พวกเราเข้าใจกัน แต่คือสำเนาหนึ่งหรือเหลี่ยมมุมหนึ่งของชิ้นเดียวกันนั้นเลยมากกว่า อะไรทำนองนั้น แม้ว่าอันที่จริงแล้วพลังงานจะไม่มีลักษณะเป็นชิ้นๆ ที่จะสามารถมีเหลี่ยมมุมหรือมีด้านได้ก็ตามจากผู้แปลค่ะ ในระหว่างที่พวกคุณกำลังอยู่ในบทเรียนแห่งสัมพันธภาพที่ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นอยู่นี้ พวกคุณทั้งสองฝ่ายก็จะแบ่งปันความรักแบบใดแบบหนึ่งต่อไปนี้ให้แก่กันและกัน ซึ่งได้แก่ความรักแบบมีเงื่อนไข อันมีรากฐานมาจากร่างกายเนื้อที่มีความอยากและมีอีโก้นี้ กับความรักอันศักดิ์สิทธิ์จากจิตวิญญาณของพวกคุณเอง ซึ่งจะเป็นแบบไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าระดับการรู้แจ้งของพวกคุณแต่ละฝ่ายมีมากน้อยแค่ไหนแล้วนั่นเอง แต่ไม่ว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนก็ตาม มันก็จะมีกระบวนการยึดเกาะเกิดขึ้นด้วยเสมอ นั่นก็คือ หากในความสัมพันธ์ของพวกคุณ พวกคุณยอมให้สายใยแห่งพลังงานไปยึดเกาะกับศูนย์กลางพลังแห่งโซล่า เป็นบริเวณส่วนกลาง และบนของร่างกายที่ประกอบไปด้วยจักระที่3หัวใจ และต่อมไทมัส ที่อยู่ตรงกลางทรวงอก ซึ่งก็คือจักระที่4และตรงบริเวณจักระที่5ของพวกคุณเอง แล้วก็ส่งสายใยพลังงานนี้ ออกไปสู่คนอื่นๆด้วยแล้วก็ มันก็จะทำให้เกิดจังหวะของการผลักและดันกันเกิดขึ้น ซึ่งเกิดจากการเสียสมดุลของคลื่นความถี่ได้ แต่ถ้าพวกคุณดำรงมั่นอยู่ในหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองอยู่เสมอ แล้วใช้ภูมิปัญญาของจิตอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองแล้วก็ พวกคุณก็จะสามารถแบ่งปันอนุภาคอดามันทีนแห่งแสงสว่าง หรืออนุภาคพระเจ้าให้แก่ความสัมพันธ์นั้นได้ ซึ่งมันจะไปเปลี่ยนแปลงปฏิสัมพันธ์ที่มีต่อกันของพวกคุณไปอย่างสิ้นเชิง รากฐานของความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม ที่พวกคุณจะสร้างขึ้นในอนาคต จะต้องมาจากความจริงใจและความซื่อสัตย์ เพราะว่าจิตวิญญาณของพวกคุณเองจะไม่ยอมรับสิ่งใดที่มีระดับความสั่นสะเทือนของคลื่นที่ต่ำกว่านั้นเลย เพราะว่าความสั่นสะเทือนของคลื่นความถี่ที่เข้ากันได้นั้น คือตัวชี้วัดโดยธรรมชาติที่แท้จริงว่า ความสัมพันธ์แบบใกล้ชิดนั้นๆ จะมีความเป็นไปได้หรือไม่นั่นเอง อันดับแรก พวกคุณจะต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นซะก่อน ยอมรับในสิ่งที่พวกคุณกำลังเป็นอยู่ในขณะนี้นี่แหละ และพวกคุณก็จะต้องพยายามที่จะเป็นคนดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยการตรวจสอบทัศนคติ ความเชื่อ นิสัยใจคอ และจุดด้อยของตัวเอง พวกคุณจะต้องเรียนรู้ว่า การที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ยืดยาวขึ้นกับผู้อื่นได้นั้น อันดับแรกก็คือ จะต้องสร้างการยอมรับ และมีความรักอย่างลึกซึ้งให้กับตัวเองให้ได้ซะก่อน จะต้องรักและยอมรับตัวเอง ในแบบที่ตัวเองกำลังเป็นอยู่ในขณะนี้นี่แหละให้ได้ซะก่อน จงจำคำพูดที่พวกเราเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่า พวกคุณจะต้องรักตัวเองในแบบที่พวกคุณกำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ และในขณะเดียวกัน พวกคุณก็จะต้องขวนขวายที่จะเป็นตัวเองในแบบที่พวกคุณต้องการจะเป็นด้วย อันดับแรก พวกคุณจะต้องให้ความสนใจกับศักยภาพหรือความสามารถในการบรรจุความรักของตัวเองซะก่อน โดยการเพียรพยายามที่จะกลายเป็นสิ่งที่แผ่กระจายความรักออกไป และกลายเป็นสิ่งที่คู่ควรแก่การได้รับความรักให้มากขึ้นกว่านี้ไปอีก ซึ่งในท้ายที่สุดแล้ว พวกคุณก็จะตระหนักรู้ว่า พวกคุณคือความรักที่อยู่ในร่างของมนุษย์ และพวกคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องมีใครอื่นเลย ที่จะมาพิสูจน์ความจริงนี้ให้แก่พวกคุณ และเมื่อพวกคุณสามารถเข้าถึงจิตใจอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองได้แล้ว และสามารถเข้าถึงบ่อน้ำพุแห่งความรักอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในประกายแห่งพระเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองได้แล้ว พวกคุณจะจดจำได้ว่ามันมีความรักและแสงสว่างให้แก่พวกคุณอยู่เสมอ อย่างไม่มีวันหมดสิ้น เพราะว่ามันคือมรดกอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณนั่นเอง และเมื่อใดที่พวกคุณสามารถบรรจุถึงการส่องสว่างทางจิตวิญญาณได้แล้ว เมื่อนั้นพวกคุณก็จะดำรงอยู่ภายนอกขอบเขตของคำว่าธรรมดาสามัญ ซึ่งเป็นขอบเขตที่เป็นสภาวะแห่งความเป็นจริงของจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลก เมื่อนั้นหัวใจของพวกคุณ จิตใจอารมณ์ของพวกคุณ ก็จะมีแต่แสงสว่างล้วนๆ และเพื่อที่จะทำให้สามารถรับและส่งพลังงานแห่งความรักได้ พวกคุณจะต้องนำเอาแผ่นกรอง ที่พวกคุณได้กางกั้นเอาไว้รอบๆ Solar Power Center ของตัวเอง เมื่อนานมาแล้ว เพื่อปกป้องตัวเองจากการทำร้ายของผู้อื่นออกไปซะก่อน พวกคุณจะต้องยินยอมให้เปลวเพลิงสามชั้น อันทรงมหิทธานุภาพเผาไหม้ และเปิดทวารแห่งหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองซะก่อน ความรักคือสภาวะตามธรรมชาติ ที่มีพลังอำนาจสภาวะหนึ่ง และความรักอันบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ของวิญญาณ คืออารมณ์ชนิดหนึ่ง ที่ไม่สามารถถูกบิดเบือนโดยเงื่อนไขหรือการกระทำใดๆได้ ความรักมีมากมายหลายรูปแบบ และมีมากมายหลายความรู้สึกด้วย ความรักแบบปราณีตงดงาม และโรแมนติก ระหว่างคู่รัก ความรักแบบอ่อนโยน และต้องการปกป้องของพ่อแม่ และความรักแบบไว้วางใจของลูกเป็นต้น ความรักคือภาษาของวิญญาณ และมันก็คือวิธีการเดียว ที่จะสามารถใช้สื่อสารกับพระเจ้า ผู้เป็นทั้งบิดาและมารดาของพวกเราได้ ความรักของพระผู้สร้าง และของพระเจ้า ผู้เป็นทั้งบิดาและมารดาของพวกเรานั้น คือความรักที่ครอบคลุมทุกๆรูปแบบของความรัก และคือความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุดด้วย ความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมาน คือผลจากการปฏิเสธความรักที่พวกคุณเป็น แต่เมื่อใดที่พวกคุณสามารถดำรงมั่นอยู่ภายในหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองได้แล้ว พวกคุณก็จะสามารถก้าวข้ามผ่านความไม่สอดคล้องกันตัวหลักๆทั้งหมดนี้ได้ เมื่อใดที่พวกคุณดำรงอยู่ในความเป็นจริงของตัวเองแล้ว พวกคุณก็จะมีความมั่นใจในตัวเอง และพวกคุณก็จะฝักใฝ่ที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น แต่ในทางที่ดี และด้วยความซื่อสัตย์เท่านั้น และดังนั้นที่รักทั้งหลาย พวกเราจึงอยากขอวิงวอนพวกคุณว่า จงเปิดประตูหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณออกมา เพื่อให้ตัวเองถูกเติมเต็มไปด้วยน้ำทิพย์แห่งชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่หลั่งไหลมาอย่างไม่ขาดสาย ของขวัญแห่งการมีชีวิตนิรันดร์นี้กำลังรอคอยพวกคุณอยู่ จงรับรู้ไว้ว่า พวกเราอยู่ใกล้ๆพวกคุณ เพื่อคอยนำทางพวกคุณ ดลบันดาลใจให้พวกคุณ และปกป้องพวกคุณอยู่ตลอดเวลา